กับการประชุมสภาที่ผ่านมาแต่ภาพที่ออกมาก็ปรากฏชัดว่าเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับการทำหน้าที่ของฝ่ายค้าน
อะไรนะครับ พูดใหม่ดิ
ผมเองก็ไม่ได้ยินไม่ชัดฮะพูด ในแพทย์สิทธิ์พูดอะไรนะครับ
อะไรครับ
มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้
ก็ขออย่าตอบโต้กันในสภานะครับ
ว่าเปรียบเสมือนลิงในสวนสัตว์ดุสิตอะไรเนี่ยครับ
ผมไม่ได้ยินนะครับแต่ถ้า ผมต้องของงี้เลยครับ คุณหมออสิครับถ้า เปิดเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินนะครับแต่ถ้าเปิดคุณหมออสิพูดไปนะครับก็ขอ คุณหมอสิได้ถอนคำพูดด้วยนะครับไม่ทราบว่าพูดหรือเปล่าผมไม่ได้ยินครับ
คือท่านประธานครับผมขอให้เขาถอนคำพูดว่า อภิปรายเหมือนลิงเนี่ยครับถอนคำพูดว่าคำว่าลิงครับไม่ใช่สัตว์ครับในสภาแห่งนี้ไม่ใช่
คืออย่างนี้ครับผมไม่ได้ยินด้วยหูตัวเองนะครับเพราะว่าได้ยินไม่ชัดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมว่าเรื่องพวกนี้ คือถ้าท่านนายแพทย์อสิยืนยันว่าไม่ได้พูดก็ไม่ต้องถอนนะครับแต่เดี๋ยวไปฟัง ในเทปมันมีแล้วเราก็จะรู้ว่าใครพูดหรือไม่พูดนะครับแต่ผมเองไม่ได้ยินนะครับ
ท่านประธานครับเมื่อสักครู่ที่ท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานได้อภิปราย ไว้นั้นนะครับว่าคุณจตุว่าทางคุณอสิบอกว่า คุณจตุพรเหมือนลิงในสวนสัตว์ขอให้ถอนคำว่าเหมือนลิงครับ ไม่มีครับแต่ว่าคุณอสิบอกว่า เหมือนกับบรรยากาศเหมือนกับดูอยู่ในเขาดินครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขของการใช้เวลาในการถ่ายทอดสด มีการใช้เวลาสสพรรคร่วมรัฐบาลใช้เวลา 2 ชั่วโมง 55 นาทีสสพรรคฝ่ายค้าน ใช้เวลา 24 ชั่วโมง 7 นาที คณะกรรมาธิการ กับรัฐมนตรีที่ชี้แจง 3 ชั่วโมง 54 นาที เวลาที่มีการประท้วง พาดพิงใช้เวลา 6 ชั่วโมง 17 นาที จากตัวเลขของ การใช้เวลาของพรรคฝ่ายค้านจำนวน 24 ชั่วโมง 7 นาที ถ้าหากว่าเทียบกับมูลค่าของการซื้อเวลาโฆษณาคิดในราคาถูกๆแค่นาทีละ 100,000 บาท จะใช้เงินประมาณ 144 ล้าน 7 แสน สาระที่พรรคฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ 3 วันกับมูลค่าที่เทียบจากอัตราค่าโฆษณา อันในอัตราต่ำเนี่ยคุ้มค่าหรือไม่
อาจารย์ครับการอภิปรายเรื่องงบประมาณที่ผ่านมา คนที่ดูทางโทรทัศน์แล้ว หลายคนที่ผมเจอแล้วเขาบอกเขาหงุดหงิด
อืม
รำคาญ มันทำไมสสนี่มันเลอะเทอะกันอย่างนี้เนี่ย
อืม
อภิปรายเรื่องงบประมาณแท้ๆเหมือนกับหลอกด่าตีหัวด่ากันเสร็จ
อืม
เขาได้ทำการบ้านกันหรือเปล่าได้ศึกษาข้อมูลกันหรือเปล่า ผมอยากจะถามอาจารย์ว่าหลักการอภิปรายงบประมาณเนี่ย ที่มันถูกต้องเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงครับ
คือในหลักการแล้วเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ในเป็นงบประมาณรายจ่ายที่รัฐบาลจะใช้ได้ เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นเก็บมาจากประชาชน
ครับ
เพราะเป็นเงินมาจากภาษีอากรเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ตกลงเมื่อเงินของประชาชนรัฐบาลในฐานะตัวแทนจะใช้จ่ายได้ ก็จะต้องให้ตัวแทนของประชาชนคือสสและสว
ครับ
พิจารณาเห็นชอบอนุมัติ จึงต้องออกเป็นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ
และต้องกระทำก่อนปีงบประมาณคือก่อนเดือนตุลาคมจะเริ่มปีงบประมาณคือตั้งแต่วันที่1ตุลาคม
ครับ
ตกลงอาจารย์เห็นไหมครับนี่ปลายเดือนสิงหาเขาจึงต้องพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณให้เสร็จสิ้น
ครับ อืม
และเวลาที่จะพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณเนี่ย จะต้องดูประโยชน์ของทั้งประเทศเพราะรัฐบาลก็เปรียบเสมือนเป็นองค์กรที่ใหญ่สุดมีเงินเข้ามามากที่สุดมีเงินจ่ายออกไปมากที่สุด
ครับ ครับ
ไม่มีบริษัทไม่มีองค์กรใดในประเทศจะใหญ่เท่ารัฐบาลอีกแล้ว
ครับ
ตกลงเวลาจะจ่ายหรือจะเอาเข้ามาเนี่ยมันไปกระทบกระเทือนเศรษฐกิจด้วย
อ๋อ
ไปกระทบกระเทือนลองคิดดูสิเหมือนสูบน้ำ
ครับ
สูบจากด้านหนึ่งเข้ามา ด้านนี้ก็ถูกกระทบปล่อยสูบน้ำแล้วไปปล่อยอีกด้านหนึ่งด้านนี้ก็ถูกกระทบ
ครับ ครับ
จะกระทบดีกระทบร้ายก็แล้วแต่สภาวะถูกไหมครับ
ครับ
ตกลงรัฐบาลเหมือนเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สูบภาษีเข้ามาแล้วก็ปล่อยออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะต้องพิจารณาทั้ง ตัวเข้าแล้วก็ตัวออก
ครับ
ตัวเข้าก็คือรายได้
ครับ
รัฐบาลได้รายได้มาจากไหนก็ได้รายได้มาจากภาษีอากร
ครับ
ภาษีเป็นภาษีทางตรง
ครับ
หรือภาษีทางอ้อม
ครับ
ภาษีทางตรงก็ได้แก่ภาษีเงินเดือนค่าจ้างค่าเช่าดอกเบี้ยกำไรโอ้นี่เป็นภาษีทางตรง
ครับ โอ้ ครับ
ภาษีทางตรงมักจะไปเก็บมาจากคนมีเงิน
ครับ
คนมีรายได้ มีรายได้มากเก็บมากมีรายได้น้อยเก็บน้อย
ครับ
ส่วนภาษีทางอ้อม มันก็เก็บอย่างอ้อมๆเก็บแล้วคนเสียภาษีไม่รู้ตัว
ครับ ครับ
เก็บอ้อมๆก็คืออย่างเช่นเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ซ่อนอยู่ในสินค้าเรียบร้อยราคานั้นเป็นราคาที่มีภาษีแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
ผู้ผลิตสินค้าเขานำไปจ่ายให้กับรัฐบาล
อืม
ตกลงประชาชนทุกคนซื้อเสื้อซื้อสบู่ซื้อแป้งซื้อยาสีฟันเสียภาษีแล้วทั้งสิ้น 7% อยู่ในนั้น
ครับ
อย่างนี้เนี่ย คนที่เป็นสสสวต้องพิจารณาว่าเฮ้ยเงินเนี่ยเราไปเอามาจากตรงไหน
ครับ
ไปเอามาจากคนรวยหรือคนจนมากกว่ามันต้องพิจารณากันอย่างนั้น
ครับ
เรากู้ยืมเงินมากน้อยแค่ไหน
ครับ
รายได้จากรัฐวิสาหกิจนำส่งมามากน้อยแค่ไหนหรือเองเอาไปเบี้ยวอย่างไรบ้างอันนี้เป็นเอาเงินเข้ามาสูบเข้ามา
ครับ อ๋อ
พอจ่ายออกก็ต้องดูแล
อ๋อ
รัฐบาลเนี่ยใช้จ่ายเงินไปเรื่องของการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศมากน้อยแค่ไหน
ครับ
รัฐบาลจ่ายงบเงินเดือนค่าจ้างค่าใช้สอยมากน้อยแค่ไหน
อ่า
ไปจ่ายเงินผูกพันงบประมาณปีหน้าต้องเช่นไปทำโครงการอะไร5 ปีเสร็จ
อ่า
เราบอกว่าปีนี้เราออกพระราชบัญญัติจ่ายเงินไปเพื่อปีนี้เท่านี้ปีถัดไปเราต้องไปจ่ายอีกไม่จ่ายงานไม่เสร็จตกลงมันไปผูกมัดผูกพันเป็นอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
เหมาะสมหรือไม่ ก็ต้องพิจารณาอย่างนั้นใช่ไหม
เอ๊ะผมฟังจากอาจารย์เนี่ย มันดูน่าสนใจนะ แต่ถ้าสสเนี่ยศึกษาหาเหตุหาผลได้พิจารณาข้อมูลต่างๆเหมือนที่อาจารย์พูด แล้วมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์
อืม
อภิปราย กันอย่างเป็นเหตุเป็นผล
อ่า
ว่าแต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงานเนี่ยได้รับไป
อืม
มันเป็นอย่างไรบ้างตามที่อาจารย์ว่าเนี่ย
ครับ
ดูแล้วมันน่าจะ เป็นสสที่รักษาประโยชน์ของประเทศชาติ
เขามีเหมือนกันก็คือว่า หลังจากที่ผ่านวาระหนึ่งพอเข้าวาระสองไปดูรายละเอียดเขาก็ต้องดูกันว่า
อืม
ทั้งหมดเรามีอยู่10 กว่ากระทรวงแต่ละกระทรวงได้มากได้น้อยแตกต่างกันอย่างไรเหมาะสมหรือไม่
ครับ ครับ ครับ
และก็พอพิจารณาในรายละเอียดก็จะบอกว่ากระทรวงนี้
อ่า
กรมราชทัณฑ์ได้เท่าไหร่
ครับ
DSI ได้เท่าไหร่
อ่า
ไอ้ก็ กรมนั้นได้เท่าไหร่กรมนี้ได้เท่าไหร่ก็พิจารณากัน
ครับ
แล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์ส่วนรวมมากที่สุดแล้วทุกทีตอนเรานั่งดูเขาอภิปรายกัน 3-4 วันเนี่ยเห็นก็พูดกันถึงกรมเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
โอ้โหอาจารย์พอพูดถึงกระทรวงมหาดไทย
อืม
ก็เป็นยังไงครับตั้งหลักตั้งหน้าตั้งตาเนี่ย ตั้งใจจะด่ากระทรวงมหาดไทยคือเจ้ากระทรวงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
อ๋อ
เขาไม่ได้ลงลึกไปในรายละเอียดของการอภิปรายว่างบพัฒนาท้องถิ่นเป็นยังไงแต่ละจังหวัดเป็นยังไงกรมนั้นเป็นยังไงกระทรวงหน่วยงานนี้เป็นยังไง
อืม
ไปไปมามาด่าเสร็จเรียบร้อย ลงไปที่ราชประสงค์ <laughs> พอถึงกระทรวงยุติธรรมเอ้ากรมนั้น DSI เอ้าไปหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้นะฮะหรือปปท.หรือยาเสพตรงเสพติดหรืออะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ย
วนไปวนมา
วนไปวนมาด่าไปด่ามาแล้วก็ไปลงที่ราชประสงค์
ตกลงติดลมอยู่ราชประสงค์
ไม่ได้ไปไหนเลยอาจารย์ครับไปไปมามาเสร็จราชทัณฑ์ไปวิกเตอร์บูธ
อ๋อ อย่างที่เราพูด
แทนที่จะพูดเรื่องนักโทษแทนที่จะพูดถึงการพัฒนาคุกการที่จะแก้ปัญหาคนติดคุกไปไปมามาวิกเตอร์บูธ
โอ้
หาเรื่องด่ารัฐบาลด่ารัฐมนตรีตีหัวเข้าบ้านเสร็จแล้วก็ไปฟังแล้วมันไม่เป็นเหตุเป็นผลอย่างที่อาจารย์พูดมาเลยครับและที่เขาพูดกันในสภาเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย เขาบอกว่ามันเหมือนสวนสัตว์ <laughs> เขาบอกแสดงว่าในสวนสัตว์นี่มีทั้งเสือมีทั้งสิงห์มีทั้งกระทิงมีทั้งแรด เฮ้ยสภาบ้านเราเป็นอย่างนั้นเชียวหรืออาจารย์
<laughs> แต่จริงๆแล้วคนที่บอกว่าเหมือนสวนสัตว์เขาใช้คำว่าสวนสัตว์
เหรอฮะ
แต่บรรดาคนที่ออกมาประท้วงบอกว่าต้องให้ถอน ดันไปบอกว่าทำไมคุณหาว่าจตุพรเหมือนลิง
ไปว่าเขาเหมือนลิงได้ยังไง
จริงๆน่าจะบอกว่าเหมือนอุลังอุตัง
เฮ้ย อึ่งอ่าง
<laughs> แต่ว่าเห็นไหมครับมันก็เป็นสีสันในเรื่องของการประท้วงกันบ้างอะไรบ้างแต่มากไปเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ดีเมื่อกี้เห็นบอกว่าประท้วงกัน6 ชั่วโมงเศษ
โอ้โห
โอ้
มันติดลมกันอยู่ตรงนั้นติดลมของการประท้วงติดลมของราชประสงค์
ครับ
ติดลมของทักษิณ
แล้วที่คุณเทพไทยเสนพงศ์ อุตส่าห์ไปนั่งคำนวณว่า ฝ่ายค้านใช้เวลาไป24 ชั่วโมงกับ7 นาที
ครับ
ถ้าไปซื้อเวลาโฆษณาเนี่ยเอาแค่นาทีละแสน
ครับ
ใช้เงินไป144 ล้าน7 แสนบาท
โอ้โห
แล้วถามว่าคุ้มค่าไหมที่ได้เงินไปโดยที่ไม่ต้องจ่ายได้เวลาไปทั้งหมดนี้คุ้มค่าไหม
ครับ
อาจารย์จะตอบหรือจะให้ท่านผู้ชมตอบเอาเองว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม
ผมว่าประเด็นนี้อาจารย์และผมไม่ต้องคลายปมหรอกครับ ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้สมองก็ได้ ใช้ส่วนอื่นก็สามารถจะคลายปมต่อประเด็นนี้ได้